สวัสดีครับ ผม neunga9 วันนี้ผมมีเกม Offline Puzzle มานำเสนออีกหนึ่งเกมจากค่าย conceptis ครับ ชื่อเกม Hashi จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือหน้าตาของเกม Hashi ครับ จะเป็นวงกลมตัวเลขกระจายอยู่ในพื้นที่สี่เหลี่ยมครับ ซึ่งจุดหมายของเกมนี้ก็คือลากเส้นเชื่อมระหว่างวงกลมทั้งหมดเข้าหากัน โดยที่ตัวเลขในวงกลมจะบอกถึงจำนวนเส้นที่ลากออกมาจากวงวงนั้นครับ แต่มีข้อแม้อยู่ สาม ข้อนะครับ คือ หนึ่ง จะลากเส้นได้แค่แนวตั้งกับแนวนอนเท่านั้น แปลว่า หนึ่ง วงจะสามารถลากได้สี่ทิศทางคือบน ล่าง ซ้าย ขวาครับ สอง แต่ละทิศทางจะสามารถลากได้ไม่เกิน สอง เส้นครับ เพราะฉะนั้นวงวงหนึ่งจะมีเส้นที่ลากออกมาได้สูงสุดทิศทางละ สอง เส้น ลากได้สี่ทิศทางก็จะได้เส้นสูงสุดที่ แปด เส้นครับ และ สาม เส้นทุกเส้นในปริศนานี้ห้ามลากมาตัดกันครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้น เราลองมาเล่นแบบง่ายๆกันเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มกันที่เลขแปดก่อนเลยครับผม เพราะเป็นจำนวนเส้นที่สูงสุดแล้ว แปลว่าทั้งสี่ทิศทางจะมีสองเส้น เราก็ลากไปเลยครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับผม ต่อมาเลขหกทางด้านซ้ายมือครับผม เลขหกตัวนี้จะเป็นเลขหกที่อยู่ชิดขอบนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะลากได้แค่สามทิศทาง ทิศทางละสองเส้นก็จะได้หกพอดีก็ลากเลยครับ ต่อมาเลขหนึ่งตัวนี้จะเห็นว่ามันลากได้แค่ทิศทางเดียว แล้วก็ลากเลยครับ เช่นเดียวกับเลขหนึ่งตัวถัดมาก็ลากได้ทิศทางเดียวเหมือนกัน แล้วก็ลากไปเลยครับ เลขสามทางด้านซ้ายมือจะเห็นว่ามันลากได้แค่สองทิศทางครับ ซึ่งทิศทางข้างบนมีไปแล้วสองเส้นครบ แปลว่าอีกเส้นหนึ่งก็จะอยู่ทิศทางด้านล่างครับ ลากเลย ต่อมาเลขหนึ่งทางด้านขวามือครับผม ตัวนี้จะลากได้แค่ทิศทางเดียวแล้วก็ลากได้เลย เช่นเดียวกับเลขหนึ่งตัวนี้ครับก็ลากได้ทิศทางเดียวแล้วก็ลากขึ้นไปเลย ต่อมาเลขสองทางด้านบนขวามือนะครับ จะเห็นว่ามันลากลงข้างล่างไม่ได้ เพราะว่าเลขหนึ่งมันครบไปแล้ว เราก็ต้องลากไปทางซ้ายมือครับ และเลขสองตัวต่อมาจะเห็นว่ามันลากไปทางขวาไม่ได้ เพราะว่าเลขสองตัวทางขวามันครบแล้ว เราก็ลากลงมาข้างล่างครับ ต่อมาที่เลขสาม เลขสามตัวนี้มันไปได้สองทิศทาง และทิศทางข้างล่างมันมีสองเส้นครบแล้ว อีกทิศทางหนึ่งก็คือด้านซ้ายมือครับ แล้วก็ลากไปเลย ทำให้ได้เลขห้าครบเช่นกัน ต่อมาเลขสามทางขวามือครับ มันไปได้สองทิศทางคือบนกับล่าง ซึ่งข้างบนไปไม่ได้เพราะเลขหนึ่งมันครบเส้นแล้ว เราก็ลากไปข้างล่างสองเส้นเลยครับ ต่อไปที่เลขห้าทางขวามือ จะเห็นว่าเลขห้าตัวนี้ไปได้สามทิศทาง ซึ่งทิศทางข้างบนกับทางซ้ายจะมีสองเส้นครบแล้ว เราก็ลากลงมาอีกเส้นหนึ่งเลยครับ ต่อมาที่เลขสี่ทางซ้ายมือครับจะเห็นว่าได้สามทิศทางเหมือนกัน เพราะว่ามันอยู่ชิดขอบครับ ซึ่งใช้ไปแล้วหนึ่งเส้น แสดงว่าเหลืออีกสามเส้นที่ต้องใช้ สามเส้นที่ต้องใช้ทางที่ไปได้มีอยู่สองทางคือทางขวากับข้างล่าง แปลว่าจะต้องมีทางหนึ่งสองเส้นและทางหนึ่งหนึ่งเส้น เราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนสองเส้น เราก็ลากทางละเส้นไปก่อนครับ ต่อมาเลขหนึ่งตัวนี้ไปได้หนึ่งทิศทางครับผม แล้วก็ลากไปเลย กลับมาที่เลขสี่ทางด้านซ้ายมือเราจะเห็นว่าสามทิศทางนี้ด้านบนกับด้านล่างไปไม่ได้แล้ว เพราะปริศนาครบแล้ว ก็เหลือแค่ทางขวาที่ไปได้แล้วก็ลากไปเลยครับ ต่อมาเลขสองตัวนี้ไปได้หนึ่งทิศทางทางขวามือ แล้วก็ลากไปเลยสองเส้นครับ เช่นเดียวกับเลขสองตัวนี้ครับ ไปทางด้านขวามือได้แค่ทิศทางเดียว แล้วก็ลากไปสองเส้นทางขวามือเลยครับ ต่อมาเลขสามที่มุมล่างขวามือ จะเห็นว่าไปได้สองทิศทาง แปลว่าจะต้องมีหนึ่งทางมีหนึ่งเส้น และอีกหนึ่งทางมีสองเส้น เพราะนั้นเราให้ทางละเส้นไปก่อนครับ แล้วค่อยเติมทีหลัง เมื่อเราลากเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นว่าทิศทางด้านบนคือเลขสองได้ปริศนาครบแล้ว แปลว่าเลขสามตัวนี้อีกเส้นหนึ่งก็คือจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ต่อมาที่เลขห้าตัวนี้มันก็เหลือทิศทางเดียวแล้ว เพราะว่าทางซ้ายและขวามีเส้นเต็มสองเส้นแล้ว แล้วก็ลากขึ้นไปเลย ทำให้เราไขปริศนาได้เรียบร้อยแล้วครับผม และหน้าตาของเกม hashi ที่ไขปริศนาเรียบร้อยแล้วจะเป็นแบบนี้ครับผม คือตัวเลขแต่ละตัวจะเชื่อมโยงกันหมดทุกตัวเลยครับผม และแต่ละเส้นจะไม่ลากทับกันด้วย เป็นยังไงบ้างครับเกม hashi ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ คลิปนี้หากผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะครับ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าใครมีข้อสงสัยคำถามหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ